น้ำอันนี้เขาเรียกว่าคลองที่เรายืนอยู่นี่คือตัวสะพานน้ำซ้ายมือคือสะพานน้ำขวามือก็คือตัวสถานีสูบน้ำ ของคลองระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งคลองระบายน้ำ ที่ชื่อว่าคลองระบายน้ำสนามบินสุวรรณภูมิก็เกิดมาจากพระราชดำริของ ร.9 นะครับเนื่องจากพอมาสร้างสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยพื้นที่ประมาณ 20,000 ไร่ตรงเนี้ยจะเป็นแก้มลิงธรรมชาติ เป็น floodway แล้วก่อนเป็น floodway แล้วเป็นที่ลุ่มสมัยก่อนน้ำที่ไหลบ่าจากทางภาคกลางที่จากแม่น้ำเจ้าพระยาหรือจากไหนตอนไหนเนี่ยเวลาฝนตกในพื้นที่มันจะเก็บตรงนี้แต่พอมาสร้างสนามบินพื้นที่ 20,000 ไร่เนี่ยก็ไม่มีที่ให้น้ำมันอยู่เพราะงั้นเวลาฝนตกมาก็ต้องหาที่ให้น้ำไปเลยเกิดโครงการนี้เกิดขึ้น เดิมชุมชนศึกษาก็หลายแนวทางกันแนวทางอีกแนวทางหนึ่งเขาอาจจะทำเป็นอุโมงค์ไปแต่ว่าถ้าทำเป็นอุโมงค์เนี่ย พอระบายน้ำเสร็จก็ชาวบ้านไม่ได้รับประโยชน์อะไรก็เลยมาสร้างเป็นคลองคลองนี้ยาว 11 กิโลก็เก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งสำหรับเกษตรกร บ่อปลาหรืออะไรตรงนี้ประมาณ2 ล้านลูกบาศก์เมตร โครงการนี้เริ่มก่อสร้างปีถ้าจำไม่ผิดเพราะนานแล้ว2547และเสร็จปี 52ระยะทางประมาณ11 กิโล ครับระยะทางประมาณ11 กิโลติดเครื่องสูบน้ำ4เครื่องขนาด25 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที4เครื่องประมาณนี้แล้วเหตุผลที่ต้องทำเป็นสะพานน้ำเนื่องจากว่าถ้าเรา ก่อสร้างผ่านคลองชายทะเลไปเราก็ต้องมีประตู แล้วก็เครื่องสูบน้ำนี่ถ้าอยู่ใกล้ทะเลน้ำทะเลมันเข้าถึงตรงนี้มันก็จะมีปัญหากับเครื่องสูบน้ำได้ก็เลยมาหยุดแค่ริมคลองแล้วก็สูบยกขึ้นไป เพื่อที่จะเอาน้ำที่ระบายมาจากบริเวณสนามบินจากลงคลองสำโรงเนี่ยเราสูบน้ำโดยตรงจากคลองสำโรงเลย โดยตรงเลยนะครับแล้วออกทะเลไป เพราะงั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำทะเลขึ้นเรื่องน้ำทะเลหนุนหรือว่าอิทธิพลของความเค็มจากน้ำทะเลทำให้เครื่องสูบน้ำเสียนี่จะไม่
นี่ก็ช่วยระบายน้ำฝั่งตะวันออกของกทม
ฝั่งของกทมอย่างปี54ทำกันเต็มที่เลยปี54แต่บริเวณนี้จะไม่มีปัญหาเลยเพราะได้เครื่องสูบน้ำสถานีสูบน้ำคลองสุวรรณภูมิช่วย พื้นที่โดยรอบสนามบินจะไม่มีผลกระทบเลยเวลาฝนตกลงคลองจระเข้มากคลองอีกคลองหลายๆคลอง แล้วน้ำจากคลองเหล่านี้ก็จะลงคลองสำโรง คลองพอลงคลองสำโรงปุ๊บก็เป็นหน้าที่ของคลองระบายน้ำสุวรรณภูมิที่จะเอาน้ำจากคลองสำโรงเนี่ยออกทะเล โดยเครื่องสูบน้ำ4เครื่องเราจะเซตระดับไว้อัตโนมัติเลยถ้าน้ำในคลองสำโรงระดับนี้เดิน1เครื่องระดับนี้2เครื่องระดับนี้3เครื่องระดับนี้4เครื่องเต็มที่4เครื่องเลย เดิมขึ้นโดยสูบเดินหน้าสูบเต็มที่แต่ถ้าระดับน้ำในคลองสำโรงมันลดลงอันนี้ก็จะหยุดไปโดยอัตโนมัติ ไอ้นั้น เป็น แนวทางที่เราใช้ในการบริหารจัดการน้ำเมื่อตอนเริ่มสร้างในปัจจุบันนี้ใช้มาก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วอาจจะไม่ทราบไอ้ระบบเดิมสกาด้าหรือการควบคุมระยะไกลมันจะใช้ได้ผลต่ออันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันก็ใช้งานมานานแล้วผมก็ เกษียณมาตั้งแต่ปี660ก็ไม่ได้มานั่นอันนี้พามาดูแค่นั้นเองนี่เป็นข่าว เนี่ยนี่คือจุดที่ตั้งเครื่องสูบน้ำ1 2 3 4อันนี้ตัวเครื่องสูบตัว ลูกตัดอันนี้ท่อส่ง อันนี้ท่อที่เอาน้ำเข้า ท่อดูดเนี่ยใบพัดจะตีน้ำเข้านี่มาจะมาตีและอัดขึ้นนี่อัดขึ้นตรงนี้ แล้วก็ออกสะพานน้ำลงทะเล ออกสะพานน้ำลงทะเล คือแต่ก่อนมันอัตโนมัติหมดแต่ตอนนี้เครื่องมันนานแล้วอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยระดับน้ำที่สถานีสูบอะไรสักเท่าไหร่ระดับน้ำในคลองเนี่ย น้ำฝนมันจะมีหมดอัตโนมัติหมดแล้วมันมีหลายสถานีแล้วแต่เราจะกดดูสถานีไหนมันจะขึ้นหมด
เลือกได้
เราจะดูที่ไหนได้นี่ตัวสนามบิน นี่ตัวทะเล นี่ตัว คลองสำโรงเทพารักษ์อันนี้คลองสำโรงเนี่ยเราดูดน้ำจากคลองสำโรงนี่ลงทะเล น้ำคลองสำโรงนี่สนามบิน 20,000 ไร่แล้วสนามบินมันจะมีคันล้อมรอบยาว22 กิโล คันสนามบินยาวแล้วน้ำไม่ท่วมไงก็ไม่ท่วมเพราะรอบสนามบินเห็นไหมมันจะมีคลองและตอนด้านนี้ก็มีสระวันนี้ก็มีสระตรงนี้ก็มีสถานีสูบน้ำ2 สถานีพอฝนตก สมมติฝนตกเลนบอมในสนามบินเนี่ยตรงนี้มันจะทำงานแล้วก็สูบออกมาข้างนอกนี่ผู้ที่จะเดือดร้อนคือชาวบ้านที่อยู่รอบสนามบิน ใช่ไหมเดือดร้อนน้ำท่วมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีคลองธรรมชาติหลายคลองคลองน้ำเลยแล้วจะไหลมา ลงคลองสำโรงไอ้ตรงเนี้ยนะไอ้คลองระบายน้ำสุวรรณภูมิเนี่ยก็มีหน้าที่เอาน้ำจากคลองสำโรงออกทะเล แต่น้ำจากบริเวณนี้มันก็จะระบายมาลงคลองสำโรงหมด อันนี้ก็ออกทะเลเพราะงั้นตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องไปสูบน้ำอย่างเราสูบน้ำจากคลองสำโรงอย่างเดียวเพราะทุกคลองที่ไหลลงคลองสำโรงเนี่ย น้ำจากคลองสำโรงออกทะเลก็โดยคลองระบายน้ำสุวรรณภูมิออกระบายได้หมด ถ้าตรงนี้เครื่องสูบน้ำ4 เครื่องนะถ้าเสีย2 เครื่องแล้วมัน2 เครื่องนี้ถ้าฝนตกหนักเอาไม่อยู่มันตรงนี้ต้องดูแลบำรุงรักษาอย่างดี ปี54เกือบทะเลาะกับทีมของดร.อภิชาติทีมของนายกยิ่งลักษณ์ตอนนั้นก็มากลางคืนกลางดึกเลยพอมาปุ๊บ เครื่องทำไมเดิน3 เครื่องไปเครื่องที่4ไม่เดิน ตลอดเจ้าที่กรมชลหัวหน้าช่างกลของชลประทานพิจิตรเชื่ออะไรทินกรก็คือเกษียณไปแล้วเกือบชกเลย <laughs> มันบังคับให้เดินสี่เครื่องไม่ได้เพราะอันนี้เราตั้งตอนนั้นมันอัตโนมัติในปี54มันเพิ่งจะเสร็จมาแค่ 2-3 ปีเองอัตโนมัติคือมันทำงานของมันเองเราไม่ต้องไปบอกมันพอระดับนั้นมันเวลาหยุดก็หยุดอัตโนมัติเวลามันเดินก็เดินอัตโนมัติตามระดับน้ำในคลองสำโรงที่สูงขึ้นหรือลดลงนั่นแหละ